สวัสดีครับผมหมอดูสัจธรรม95จิตสัมผัสนะครับวันนี้เราจะมาให้แนวทาง ฮานอยนะครับวันที่ 20 นะครับผมวันที่ 20 มิถุนายน 2565 นะครับเผื่อท่านเอาจะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผม เราจะทำการจับให้นะครับ เลข 10 ชุดนะครับผม เผื่อท่านนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ในวันจันทร์นะครับ ในวันจันทร์ที่ 20 นะครับผม ว่าท่านจะได้เลขอะไรบ้างนะครับที่ท่านเอาไปเสี่ยงโชคนะครับ ครับ เราตั้งจิตอธิษฐานกันเลยนะครับผมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมามีมามหาราภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวาชระตังวามะนีวาพีทังวาทะนังวาอัตถังวาปัตถังวาเอหิเอหิอาคัจฉยะอิติมีมานะมามีหัง ขอให้ตัวเลขบรมครูไพ่ ยิปซีทุกใบ นะครับที่ลูกจับขึ้นมาก็ขอให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ก็ขอให้ออกในงวดนั้นๆนะครับผม เราจะเริ่มทำการจับกันเลยนะครับ ใบที่1นะครับเราจะให้เลข ใบแรกนะครับ ได้เลข61นะครับผม เลข61นะครับ ใบที่2นะครับได้เลข30นะครับ30ใบที่3นะครับ เราให้เลข43นะครับ43เห็นไหมครับ43นะครับ ใบที่4เราให้เลข4 4นะครับ4 4ใบที่5นะครับเราให้เลข5 5นะครับเลข5 5นะครับ ครบแล้วนะครับ1ชุดนะครับ ชุดที่2เราให้เลข3นะครับได้เลข3ตัวเดียวนะครับ30ก็เป็น30นะครับ ใบที่2นะครับได้เลข52นะครับ52นะครับผม52นะครับ ใบที่3นะครับเราได้เลข40นะครับ40นะครับผม ครับ ใบที่5เราได้เลข56นะครับ56นะครับผม56นะครับ ใบที่5นะครับใบที่5ได้11นะครับเลข11นะครับผม ได้เลข11นะครับ นะครับเราได้เลขเราให้ใบชุดที่3นะครับ ชุดที่3เราได้เลขอะไรครับเลข29นะครับ29นะครับ ใบที่2นะครับชุดที่3ได้เลข19นะครับ19นะครับ จะมาชุดไหนนะครับแล้วแต่ท่านจะเลือกนะครับ ใบที่3นะครับได้50นะครับ50มาครับได้50ใบที่4นะครับได้49นะครับ49นะครับผม ใบที่5นะครับ ได้เลข57นะครับ57นะครับ เราครบแล้วนะครับเราให้แนวทางฮานอยนะครับ3หน่อยนะครับ เพราะหน่อยมี3หน่อยแล้วก็ให้3หน่อยนะครับ ท่านอาจจะไปซื้อแนวหน่อย1หน่อย2หน่อย3แล้วแต่ท่านนะครับ อาจจะมาชุดไหนนะครับผม นะครับได้เลข6 1 3 0 4 3 4 4 5 5นะครับชุดที่2คือได้เลข3ตัวเดียวนะครับก็เป็น3 1 3 0ก็ได้นะครับแล้วก็5 2 4 0 6 5นะครับส่วนชุดที่3นะครับได้เลข2 9 1 9 5 0แล้วก็4 9 5 7นะครับผม3หน่อยนะครับท่านเอาไปเสี่ยงดูนะครับ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะครับท่านชอบเลขชุดไหนก็นำไปจับหรือท่านมีเลขเด่นนะครับท่านก็เอาลองไปเสี่ยงดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับไม่ต้องเสียเยอะนะครับสมมติวันจันทร์นะครับก็มีเลข วันจันทร์นี้นะครับเลขเด่นก็คือเลข0เลข2เลข9นะครับถ้าท่านชอบท่านก็เอาไปจับนะครับ029นะครับวันจันทร์นี้นะครับโอเคนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับวันที่20นะครับ ฮานอยนะครับผม นะครับ โอเคนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้หมอดูสัจธรรม95จิตสัมผัสนะครับ เพื่อทำคลิปดีๆคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับไปนะครับขอให้โชคดีมีความสุขร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดชาติสวัสดีครับผม